สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสี มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ที่ติดตามช่องของสวนสามสีมาโดยตลอดนะคะ แม่ค้าขอขอบคุณนะคะ หลายๆท่านก็ถามเข้ามานะคะ ว่าสวนตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ สวนของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนายาวนะคะ หมู่สิบห้าค่ะตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขตนะคะ อยู่ใน เป็นจังหวัด ฉะเชิงเทราค่ะ หรือที่เรียกเรียกกันว่าแปดริ้วนะคะ สวนของแม่ค้านะคะ ตั้งมาได้ปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะคะ ที่มาเปิดขายบอนสีนะคะ แต่ก็คือว่า อืม หลายๆอย่างนะคะ เป็นส่วนประกอบนะคะ หลายๆแรงใจนะคะ เอ่อ แม่ค้าทำหลาย หลายอย่างนะคะ ทั้งทำสวนด้วย ทำไร่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแม่ค้าขายของด้วยนะคะ ก็นานๆถึงจะได้มาทำคลิปวิดีโอสักทีหนึ่งนะคะ มาแต่ละทีนะคะ อ่า ต้นไม้ของแม่ค้าก็สวยขึ้นมาเป็นขโยงเลยนะคะ ตอนนี้ก็เต็มสวนไปหมดเลยนะคะ นี่เป็นมุมมุมหนึ่งของทางสวนนะคะ ที่แม่ค้ามองแล้วว่าสวยดีนะคะ แม่ค้าก็เลยเลือกมุมนี้ที่จะมา เอ่อ พูดคุยกับลูกค้านะคะ ในตอนที่ว่าตอนแรกๆนะคะ อันนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจกับลูกค้านะคะ หลายๆท่านนะคะ เอ่อ ในการสั่งของกับทางสวนนะคะ หรือว่าในการที่ว่าจะติดต่อทางสวนนะคะ มีอยู่สามช่องทางนะคะ ก็คือทางเบอร์โทรนะคะ เป็นสายตรงของแม่ค้าเลยนะคะ แล้วก็เบอร์โทรของแม่ค้าที่ขึ้นไว้ให้ในคลิปวิดีโอนะคะ ก็เป็น เบอร์ที่สามารถนำไปแอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อแม่ค้าได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง เฟซบุ๊ก ของแม่ค้านะคะ ชื่อว่า เฟซบุ๊ก ปริศนาสามสีนะคะ อ่า ขอลูกค้าที่เข้าใจนะคะ และก็พร้อมโอนนะคะ แม่ค้าไม่มีปลายทางนะคะ แล้วลูกค้านะคะขอให้เข้าใจตรงกันนะคะ อ่า อย่าไปสั่งของในคลิปวิดีโอที่แม่ค้าลงไปนะคะ ก็คือว่ากว่าแม่ค้าลงไปแล้วนะคะ แม่ค้าไม่ค่อยได้เข้าไปดูนะคะ บางคลิปแม่ค้าไม่ได้เข้าไปดูเลยค่ะ ก็คือว่า มันหลายวันนะคะ กว่าแม่ค้าจะไปเจอนะคะ ถ้าไปสั่งในนั้นก็ นานหลายวันจนลูกค้าเปลี่ยนใจแล้วนะคะ แม่ค้าก็ยังไม่ได้ติดต่อไปหาลูกค้าเลยนะคะ ขอให้สั่งตรงถึงแม่ค้าได้แค่สามช่องทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ลูกค้าเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ มาต่อกันด้วยทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ อ่ากำลังจะกัดสีนะคะ เริ่มจะกัดสีนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะขายอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไซส์กระถางหกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเท้ากบิลพรหมนะคะ เท้ากบิลพรหมนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เท้ากบิลพรหมนะคะ คือเป็นบอน เขียวป้ายแดงนะคะ จะเป็น ใบจะเขียว จะเขียวเข้มป้ายแดงนะคะ เท้ากบิลพรหมนะคะ อันนี้ก็หายากอยู่นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมา เป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางหก นี่ค่ะ ไซส์นี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ ต่อมาจะเป็นชายชนนะคะ ชายชนหนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นของขวัญนะคะ อของขวัญนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีนพเก้า อ่านพเก้านะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะนพเก้านะคะ นี่นะคะด่างสวยด่างขาวด่างเหลืองมีหมดเลยนะคะ ค่ะนี่ค่ะสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น สีเทพารักษ์นะคะ เป็นไม้แลนะคะ นี่ค่ะ หลายๆท่านอาจจะมีแล้วนะคะนี่อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเทพารักษ์นะคะ มาต่อกันที่ธิดาแม่กลองนะคะ ธิดาแม่กลองนี้นะคะ แม่ค้าแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะธิดาแม่กลองนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะหนึ่งร้อยบาท ต่อมา ขุนไกรนะคะขุนไกรด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูหน้าขุนไกรนะคะ แบบนี้เลยนะคะอยู่ในกระถางหกนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาม่วงมงคลนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะม่วงมงคล ต่อมาพริกกับเกลือนะคะ พริกกับเกลือสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแววมยุรานะคะ แววมยุรานะคะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ต่อมาจะเป็นนางสุชาดา ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มีลูกด้วยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตะวันชิงภพค่ะ ตะวันชิงภพนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ อยู่ในกระถางหกนะคะ มาต่อกันที่เพชรเจ็ดสีนะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมีมิ่งมเหสี อ่า ตัวนี้หายากอยู่นะคะ มิ่งมเหสีนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ มาต่อกันที่ปีกกินรีนะคะ ปีกกินรีที่สวนนะคะ ค่อนข้างจะมีจำนวนนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ ปีกกินรีนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อกันด้วยม้าเขียวนะคะ ม้าเขียวนะคะ แม่ค้าก็มีหลายต้นเหมือนกันนะคะ นี่คือม้าเขียวนะคะ เวลากัดสีแล้วจะสวยมากเลยนะคะ ม้าเขียวค่ะ อันนี้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ รากก็เริ่มจะทะลุแล้วนะคะ ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อกันด้วยนางเกาสุริยานะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีสาวโพธารามนะคะ สาวโพธาราม มีลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ สาวโพธารามนะคะ มีลูกติดนะคะ ค่ะ อันนี้อยู่ไซส์นี้นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆ สาวโพธารามนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่คือสาวโพธารามนะคะ อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีจังหวัดอุดรนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ จะมีปลายพระยานะคะ ปลายพระยานะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะอ่ารากเริ่มจะทะลุแล้วนะคะ ปลายพระยา หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีห่อเงินห่อทองนะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนเขียวกัดสีขาวนะคะ เป็นเหมือนรูปถ้วยแล้วค่ะ มีชื่อว่าห่อเงินห่อทองนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ องค์หญิงทอฝันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อยู่ในกระถางหก มนเทียนทอง มนเทียนทองค่ะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ กัดสีแล้วจะสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีหัวใจมังกร หัวใจมังกรไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า แล้วก็จะมี หนุมานครองเมืองนะคะ ไซส์นี้นะคะ ด่างชมพูนะคะ เป็นบอนป้าย หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมี นางยักษ์เบญจกายนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ